เออ
ว่าเพิ่งทราบว่าคุณแม่สั่งมะม่วง
อยากสั่งมะม่วงมาให้
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ท่านที่โพสต์อะค่ะ เป็นเพื่อนสนิทของแม่สีดาอะไรเงี้ย ซึ่งหนูคิดว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวกันที่ที่ได้คุยกันไว้เกี่ยวกับเรื่องของขวัญวันเกิดอะไรเงี้ยค่ะ ที่เขาบอกว่าเราเปลี่ยนจากเป็นมะม่วงได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็เสียใจที่อย่างที่บอกคือมันทั้งเสียดายที่มันมันแค่ไม่กี่วันจริงๆมันนิดเดียว แต่ว่าวันนี้ก็ เอ่อเขาฌาปนกิจศพไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกคิดว่าน่าจะเป็นวันของเขาที่เขารอคอยแล้วหรือเปล่า กับการที่เขาจะได้แบบได้ไปเจอกับพี่ออฟ คือได้เจอหรือเปล่าเราไม่รู้ไม่รู้ว่าโลกข้างหลังมันเป็นยังไง แต่ว่าในความสบายใจของคนที่อยู่ข้างหลังอะไรเงี้ย เราก็ภาวนาให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดี แล้วก็เชื่อว่าตัวแม่เองก็ ก็น่าจะเดินทางไปสู่หนทางที่เขาเขารอคอยอะค่ะ
เรารู้สึกไงบ้างเหมือนแม่ก็ตั้งใจแล้วก็รักษาคำพูดในการหามะม่วงมาให้เราจนได้
หนูก็พูดก็ก็แอบดิ่งอยู่เหมือนกันอาจจะด้วยความที่เราก็เป็นเป็นซึมเศร้าอยู่ด้วยอะไรเงี้ย มันเป็นเหมือนแบบพอเราอินกับอะไรแล้วถ้ามันดิ่งไปแล้วมันก็มันก็ขึ้นมาค่อนข้างยากเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ พอเรามาทราบเรื่องเมื่อวานก็ต้องถ่ายเอ่อซีรีส์ถ่ายซีรีส์เรื่องใหม่อยู่เงี้ยค่ะ ทุกคนในกองก็น่ารักเขาก็รู้ว่าเราแบบ
ดาวอยู่
ดาวแต่งหน้าก็ต้องใช้แบบเมคอัพช่วยในการทำให้ตาบวมน้อยลงหรืออะไรเงี้ย แล้วทุกคนก็น่ารัก support กันกันดี ซึ่งเราเองเราก็เราเราเราไม่ได้อยากที่จะรู้สึกดิ่ง เพราะรู้สึกว่าถ้าแม่สีดาเขารู้เขาเขาเป็นคนตลกอ่ะ เดี๋ยวเราอยู่ด้วยเราก็จะตลกกันอะไรเงี้ย เขาก็คงไม่อยากเห็นเราเป็นแบบนี้ แต่ว่าวันที่หนูไปที่วัดสำหรับสวดอภิธรรมศพวันที่สอง ก็คือไม่ได้ตั้งใจที่มันจะปล่อยให้ตัวเองเอ่อขนาดนั้นอะไรเงี้ย แต่แต่มันห้ามไม่อยู่ด้วยความที่เพราะเราไม่อยากเห็นภาพนี้ เราไม่อยาก คือจริงๆหนูไม่ชอบไปงานศพใครเลย ตั้งแต่เสียคุณพ่อไปก็หลายปีแล้วที่ที่ไม่ได้เข้างานศพเลย แต่เป็นเป็นเป็นพ่อแม่สีดาเรายอมไปได้อะไรเงี้ย พอเราไปถึงเราไม่อยากเห็นภาพที่ที่ไม่อยากเจอเขาตรงนี้อะไรเงี้ย
เพราะหลายๆคนก็ใจสลายตามฟ้าเหมือนกันวันนั้นฟ้าร้องไห้ตลอดเลยจริงๆรู้เลยแบบความรู้สึกเราแบบว่า ค่อนข้าง
มันมันเร็วเกินไปอะค่ะ มันมันไม่ได้มันไม่ได้ตั้งตัว แล้วก็อาจจะด้วยความที่เราเพิ่งเจอกันไม่นาน เพิ่งทานข้าวด้วยกัน เสียดายโอกาสอะไรเงี้ย เราไม่อยากจุดธูป เราไม่อยากบอกผ่าน ไม่อยากบอกผ่านการเคาะโลงหรืออะไรเงี้ย แต่พอหนูกลับมามันก็ทำให้หนูรู้สึกแบบปลงกับชีวิตมากขึ้น แล้วก็เอ่อรอบคอบกับการใช้ชีวิตกับคนรอบข้างมากขึ้นด้วยค่ะ
คือการจากไปกระทันหันของแม่สีดา มัน มันสอนอะไรเราด้วยใช่ไหมคะ
เยอะเลยค่ะ เยอะ เยอะเลย ก็ หนูโทรหาแม่บ่อยมากขึ้นเลย ใช่ ก็แบบว่า จากที่แบบเซฟ ปกติเวลาหนูถึงบ้านหนูอาบน้ำหนูนอนเลยอะไรเงี้ย ก็มีแบบโทรหาแม่ก่อนบ้างตื่นเช้ามาโทรถามกินข้าวยังหรืออะไรเงี้ย บางทีก็ กลับมาถามตัวเองว่าแบบ ทำเต็มที่กับคนรอบข้างเราด้วยหรือยัง ไม่อยากให้เหตุการณ์กับ แม่สีดาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
มีซีนมีหนึ่งที่ ที่ฟ้าไปยืนข้างโลงแม่สีดา อยู่พักหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นเราได้พูดอะไรกับแม่สีดาได้บอกอะไร
ไม่ได้พูดอะไรกับแม่
โอ้ พูด พูดค่ะ
แบบเห็นแล้วก็แบบ เออใจสั่นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ เอาจริงๆนะ ตอนนั้นก็เหมือนพูดไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะ เหมือนสติมันไปแล้วอะไรเงี้ย มันเป็นภาพซ้ำที่เหมือนตอน ตอนหนูเคาะโลงพ่อเลยอะไรเงี้ย คือเราไม่ชอบการจากลาเลย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสัจธรรมของชีวิตก็เถอะ แต่ว่าตอนที่ เคาะโลงก็บอกว่ามาหาแล้วนะ เพราะเชื่อว่าเขาน่าจะรอเราอยู่
เข้มแข็ง
ค่ะ คิดว่าเดี๋ยว เราทำงานไปเรื่อยๆ เดี๋ยวรออะไรก็คงจะดีขึ้นค่ะ อืม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ